ก็ทำการประกอบนะครับผม ก่อนจัดส่งนะ โอ้โห ช่างเดียวครับ <laughs> ใส่คานครับผม อ่ะ คานก็จะมีทั้งหมดอยู่สามคานนะครับ เป็นไม้ประดู่เนาะ อ่ะ จุดยึดนะครับ จุดยึด อ่ะ เดี๋ยวหลายคนถามมาว่าจุดยึดเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะเป็นเหล็กฉากแบบนี้นะครับ แล้วก็ยิงน็อตเนาะ นี่ครับ แบบนี้นะ ทั้งสี่ด้านนะครับ อ่า เป็นเดือยนะครับ เดือยเสียบเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็มีเหล็กฉากนะครับ ประมาณนี้ ก็มีคานสามคานเนาะ อ่า ให้สุดใส่แผ่นเลย ฮะ ช่างภูคือนั่งนิ่งวันนี้เฮ้ย ร้อนเหรอ <laughs> ช่างภูของเรานั่งนิ่งเลย เนี่ย ประมาณนี้ครับ ท้าย ก็ประมาณนี้ครับ ไม้ประดู่นะ งามๆอีกแล้วครับ งามๆอีกแล้ว นี่ครับที่เข้ามาใหม่ ก็มีเจ้าของทั้งหมดแล้วเนาะ อ่า ก็นี่ครับ ที่เข้ามาใหม่นะ อ่านี้ก็ประกอบให้ชมกันนะครับ ประมาณนี้ ครับ นี่ครับ ใส่แล้ว ใส่แผ่นครบสามแผ่น ไม้ประดู่ทุกชิ้น เข้าไหมนี่ครับ ต้องประกอบก่อนนะครับ ก่อนจัดส่งเนาะ ต้องเช็คเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย
อันนี้ไอ้
ลงไหม
ไอ้ไอ้เขาเต็ง
อ่า ไม่ลงเดี๋ยวต้อง
เอา
ประมาณนี้ครับ อ่า พื้นที่มันยังไม่ได้นะครับผม นี่นะฮะ หัว หัวก็ประมาณนี้ มันไม่ตรงอ่ะช่างเดียว ต้องบิดมาทางนี้หน่อย บิดมาทางนี้ มันตรงที่ไหนเรา
มันบิดออก
เออ มันบิดออกไง ต้องบิด บิดให้มันเข้าที่ อ่า มันเอียงอยู่นะครับ มันเอียงแผ่นมันก็จะเข้าไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวให้ช่างเดียวแก้ไขนะครับ ก็ประมาณนี้ ความงามอีกแล้วครับ นี่ดูหัว โอ้โห หัวอย่างสวย เป็นสองสีแบบนี้เลยนะครับ นี่ โอเค แล้วก็มีแบบขาลอยก็มีนะครับ ใครที่ไม่ชอบแบบขาทึบนะครับ อันนี้ขาแบบ เป็นหัวโล่งๆเนาะ อ่า อันนี้ก็มีเจ้าของหมดเรียบร้อย เตรียมส่ง โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอเก็บงาน จัดส่งให้ลูกค้าครับ สวัสดีครับผม